สวัสดีค่ะ YP มาแนะนำให้ชมกับที่สวยสวนผสมวิวภูเขา1ไร่นะคะ ที่ดินแปลงสวยวิวหลักล้านอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะโฉนด1ไร่นะคะ อยู่ใกล้ชุมชนไม่เปลี่ยวเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนส4จพร้อมโอนให้เลยค่ะ โอนให้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ มีให้เลือก2แปลงสามารถลงบ้านได้เลยทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เขตรอยต่อระหว่างตำบลดอนคา อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วิวเขาล้อมรอบค่ะ ภูเขาลูกใหญ่ มีทะเลหมอกนะคะ วิวสวยบรรยากาศดี น้ำไม่ท่วม สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า70เมตรเลยค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านนะคะ ดินดี อากาศดี ลมพัดเย็นๆตลอดวันค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา พร้อมถึงหน้าแปลงที่ดินด้วยนะคะ ทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตร ห่างจากถนนดำหลักเพียง 300 เมตรเท่านั้น ราคาสุดคุ้มนะคะ ทั้งพัฒนา ทั้งแถม คุ้มมากๆค่ะ แปลงนี้นะคะมีการปรับเทหินคุก แถมฟรีล้อมรั้วรอบแปลง แถมฟรีประตูเข้าออก 6 เมตร แถมฟรีโคมไฟโซลาร์เซลล์ แถมฟรีศาลานั่งรับลมนะคะ พร้อมด้วยสวนผสมค่ะ เป็นสวนผลไม้ ไม้ดอกนะคะ ไม้ประดับมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น มะม่วง มะไฟ มะนาว ชมพู่ ตะลิงปิง ละมุด เชอรี่ ไม้ประดับ หูกระจง จำปี ไม้ดอก จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ พร้อมเดินวางระบบน้ำอัตโนมัติ ค่าน้ำเพียงแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเพียง 15 นาที อำเภอใหญ่และมีความเจริญมากๆนะคะ อยู่ใกล้โลตัสอู่ทอง เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ 17 กิโล ห่างจากโรงพยาบาลอู่ทอง 18 กิโล ห่างจากโรงพยาบาลธนบุรีอู่ทอง 17 กิโลนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาทำเทียม 18 กิโล อยู่ใกล้วัดเขาดีสลักจุดชมวิว วัดปู่ฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก 6 กิโลนะคะ อยู่ใกล้สวนน้ำแฟนตาซี อาหารคาเฟ่ จุดถ่ายรูป 8 กิโลค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนัดหมู่บ้าน
เพียง 1 กิโลเมตรนะคะ
อยู่ใกล้สถานีอนามัย
2 กิโล
อยู่ใกล้ร้านขายของชำ ส่งและปลีก
1 กิโลค่ะ
ท่านใดสนใจแปลงที่ดินนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายไปชมแปลงจริงได้ค่ะ บรรยากาศดีสวยๆ รอท่านจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ